รีวิว Z300 นะครับ คันนี้รถปี 16 นะครับ ชุดสีนะครับ ชิ้นสีแดงยังสวยนะครับ ก็มี ริ้วรอยนะครับ ตามการใช้งานเนาะ คันนี้ขายไม่แพงนะครับ ยางยังเหลือ ยังพอใช้อยู่นะครับ เพิ่งล้างเสร็จใหม่ๆเลย ดูบอดี้ภายนอกนะครับ ชุดสีมีตามรูปนะครับ คันนี้ไม่มีบังโคลนหลังนะครับ แล้วก็ชิ้นอกไก่นะครับ ที่มันแตกไป ดูเลขไมล์นะครับ ตอนนี้รถวิ่งไปที่ 23,241 กิโลนะครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับ ปั๊มติ๊กทำงานปกตินะครับ เดียวติดนะครับ เครื่องเงียบดีนะครับ น่าจะดีเลย์เสียแล้วครับ ดีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับ แต่ติดอยู่ ขายไม่แพงนะครับ มีเก็บงานตามสภาพนะครับ